บรรยากาศข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อต้นกล้วยก็ชุ่มฉ่ำพี่น้องแหน่ อันนี้ มุมหน่อยๆอีกมุมหนึ่งของวัดลาวสุขาราม รัฐเพนซิลเวเนียเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นมีโอ้เพิ่นน่ะ นั่น เป็นธรรมศาสตร์ขนาดเลยค่ะพี่น้อง วิวสวยงามขนาดเลยพี่น้อง ไปพาเที่ยว รอส้มพื้นที่บริเวณวัดเนี่ย อ่ามีมุมใดเนี่ยเพิ่นให้ถ่ายบรรยากาศ ยาม เช้าๆเช้านี้ยังมีหมอกหลายอยู่เด้อพี่น้องสิพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งตาม บริเวณวัดยอร์กสปริงเด้อพี่น้องเพนซิลเวเนียเด้อรัฐเพนซิลเวเนียเพิ่งสิหันกล้องให้เพิ่นเบิ่งข้างหลัง กว้างขวางเด้อพี่น้องเด้อพุ่น พุ่น ทางพุ่นก็มีศาลาอีก อันนี้มีหยังของเพิ่นบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสิให้ผู้ดูแล เอ่อทางวัดเพิ่นมาอธิบายให้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังขึ้นเพิ่มเติมทาง
ขึ้น สร้างอิหยังขึ้น สร้างหยังขึ้น สร้าง
นี่อีกอยู่บ่ นี่คือเห็นเพิ่นกำลังเริ่มสร้างเนาะเดี๋ยวสิไปหาผู้ ดูแลวัดพวกคณะกรรมการเพิ่น ให้เพิ่นอธิบายว่า เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่สร้างแหน่โอ้ไกลเติบเนาะ ไปไปไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้อง ฝั่งอีกโซนเบื้องใต้ก็ดินบล็อกเพิ่นเอามาเต็มเนี่ยพี่น้องเพิ่นคือสิ เริ่มขยาย สร้างขึ้นเพิ่มอีกเนาะทางนั้นนะ ทางนี้ทางนี้เพิ่นเฮ็ดอีก เอ่อ อีกโซนหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดศาลา อันนี้ศาลากลางน้ำ ข้างในก็มีบ่อนไหว้พระอีกคือกันพี่น้องข้างในเด้อ งามงาม เออเพิ่นเฮ็ดงามหลายนี่ก็ รอบเดี๋ยวสิถ่ายย่างไปอีกรอบๆเอ่อศาลากลางน้ำ <laughs> บ่แม่นศาลาแก่งเด้อพี่น้องศาลากลาง <laughs> ศาลากลางน้ำโอ้มีฮอดเรือเด้อ เออเพิ่นตกแต่งแบบกับบ้านเราเลย
มาพยายามนั่นนึงแล้วก็มาเลยบ่
นะ
คันไปบอกเมื่อไปหาเขาโอ้ยเฮงแล้วเฮงบ่ได้ไปไส
นะ
เออบ่ได้ไปแต่แล้วเออเขาอยู่
ฮะ
บ่ได้ไปแล้วอืม
หั่นแหละ ไอ้น้องบ่เห็นกันเนาะ
นี่เอา
สบายดีอ้ายสบายดีมื้อนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตข้อยได้มาเที่ยวชมอ่ามีหยังแนะนำแหน่ในหนองนี่เพิ่นเพิ่นมีโอ้มีอาหารเลี้ยงปลา เพิ่น อ๋อให้อาหารปลาจั่งซี้ซุมื้อบ่หรือว่าเฮิงๆให้เทื่อหนึ่ง
บ่ ผู้ใดลงมาแล้วก็ออกตนญาติโยมลงมาจะเห็นแล้วจะค่อยเกลือ
โอ
เอ้อ
โอ้มีปลาสายพันธุ์อิหยังแหน่อยู่ในนี้
ปักปลาน่ะกูสนี่แหละตัวบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่แล้วก็เส้นฟีดเต่าเออปลาทอง
โอ้ ปลาทองปลาทองเนาะโอ้
ไปเหือไฟเพิ่นเฮ็ดเหือไฟ
ดึง เอออันนี้บ่เฮ็ดเรือนี่
อืมเออ เออเหือไฟเพิ่น
ดึง โอ้เวลาไหลเรือไฟก็ไหลอยู่ในนี่บ่อ้าย
เออไหลนี่ละเรากระทงนี่เต็มเพิ่นเก็บพุ่นเบิดละ
อ๋ออันนี้เป็นจำลองเนาะ
อันนี้อันนี้นี่นี่นี่เห็นบ่
โอ้ตัวใหญ่อีหลี
อันนี้โอ้
โอ้นะนะโอ้คักๆๆเออ
เส้นฟีดนี่เจ้านายก็มาแล้วเส้นฟีดมาเต็มเลย
เออ อันนี้ถึงสิแม่นอ่า
เออ
อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับประเพณีอ่าวัฒนธรรมบ้านเฮาเนาะก็
หอยจูบนี่มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่หอยจูบก็มีหอยจูบ
จำลองขึ้นอยู่ไสก็อยู่ไสก็มีบ่บ่ได้ปะได้ถิ้มวัฒนธรรมเฮาเนาะ
หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เปลือกหนาๆแล้ว อืม หลาย
หอยจูบนี่เอาต้องเอามาเลี้ยง
เออเพิ่นเอามาเรียก
เออมีหหอยจูบ
กับลาบแล้วมันลาบแล้วบ่ลาบศอกลาบซีนอีหยังนี่
โอ้ผักนอกชนิดนี้อยู่ในน้ำคือผักแว่นเนาะอ้ายเนาะ
เออนี่แซ่บผักบอดนี่แหละกินได้นี่
โอ้ ถ้าก็เคยเห็นข้อยเห็นแต่ผักนอกอยู่เทิงโคกอันนี้ผักนอก
เออผักนอกโคกอันแม่นผักนอกบ้านเฮาอันนั้น
ใบบัวบกนะคะใบบัวบก เคยเห็นบ่พี่น้องใบบัวบกอิหยังอยู่ในหนองน้ำคืออย่างกับผักแว่นน่ะพี่น้อง
เออ ผักนอกอเมริกานี่
อาผักอีกแบบหนึ่งเนาะ
กินได้เอาไปปั้นกินก็คือกันกับผักนอกอันนั้นอะไรนี่เป็นยาเย็นเด้
อา แก้แก้ช้ำในบ่อ้ายไผช้ำในมา
เออ <laughs> กินได้มีเหือมีแฮง
<laughs> ไผอกหักช้ำในน่ะมานั่นเอาบัวใบใบบัวบกอยู่นี่แม่นบ่
อืม อืมนี่อันนี้ก็กินได้นี่ดอกมันนี่
ฮะ
นี่
ดอกหยังเพิ่นเอิ้นอันนี้นะ
เออคำที่ว่าว่าล่ะผักอีหีนบ้านเฮาล่ะแต่ว่าอันนี้อีหีนใหญ่อันนี้น่ะ
โอ้
เออ
เดี๋ยวๆๆถ่ายเบิ่งใกล้ๆอันนี้เนาะ
เออ เห็นบ่เออนี่หมากมันเป็นพวงเป็นพวงอ่อนๆตอนอ่อนๆนั่นน่ะเออเอาไปลวกกิน
โอ้ คันแม่นบ้านเราอีหินเนี่ยบ่ใหญ่ขนาดนี้แม่นบ่
บ่แล้วอีหินตรงน้ำมันน้อยๆ
อ๋ออันนี้เดี๋ยว
อันนี้ พระอาจารย์เพิ่นก่อนี่นะ
อ๋อ
เออมาก่อกับเพิ่น
กำลังเริ่มสร้างใหม่ๆเนาะ
นะเออยังยังยังสิเฮ็ดซะนี่อีกแน่
นี่มุมนี้
แต่หันอีกแน่หรือว่าถึงเพิ่น
โอ้ หม้องทุ่งสีเอ่อสีฟ้าน่ะเนาะ
บ่ฮู้ เออ
เพิ่นสิขยายออกมาจ้ะ
เออ
โอ้เออ
สิใส่ลายเบิดใส่ลายใส่ดอกใส่แดกเบิดอืม
อะฮะอืม
นี่
ไปฮอดพู้นบ่สิเฮ็ดไปสุด
เออ
สุดพู้นแม่นบ่อ้ายสุดนี่
เออถึงนี่เพิ่นสิเฮ็ดสิม
ทางทางใดเด้
สิเอาย้ายย้ายพระใหญ่หันมา
ทางนั้นเดี๋ยวๆๆๆโอ้ทางนั้นเนาะโอ้ตัวนี้เนาะมุมนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดสิม
เฮ็ดอยู่นี่ เออ นี่
โอ้โอ้ข้างด้านข้างด้านนั่นนั่นน่ะ
เออ
อันเพิ่นสิเฮ็ดหยังอ้าย
ฮะ
ข้างด้านนั้น
เบื้องนั้นเพิ่นสิเฮ็ดบนน่ะพระวันเกิด
โอ
ก็บ้นน่ะ
เบื้อง
แท่นของพระวันเกิดก็แล้วแล้วสิย้ายพระลงมา
อ๋อ
เออ
อ๋อโดยๆๆๆอยากลงอยากลงไปพายเรือนี่จักหน่อยได้บ่นี่
เออไปแม่
เออพี่น้องได้มาเพนซิลเวเนียได้มาพายเรือเด้อพี่น้องพายเรือลอยกระทงพี่น้อง หาเจ้าชายมาพายเรือให้ได้บ่น้อ หาเจ้าชายมาพายเรือให้อยู่ไสน้อ พี่
มากมากบัวนี่มันก็ออกแล้วตอนนั้น
พี่
ก็เจ้าเก็บไปกินอยู่หมากบัว อืม
บ่ได้บัวสักดอก เออ ทุกจุดทุกมุมเพิ่นเดินไกลเติบเด้อพื้นที่เพิ่นก็กว้างขวางพี่น้อง
แลนไฟใช่นี่ใช่นี่
โอ้
บัดภาคหัวไปพุ่นเนี่ย
ฟากหัวไปพุ่นของทจรนั้น
โอ
โอ
เออ้ฮัดเขตลัดนั่นลงมาพี่ของวัด
โอ้
อืมเขตต่อไปพุ่นแม่น
โอ้เดี๋ยวว่าอ้ายอยากถามเบิ่งว่าเห็นเห็นมุมฟากนี่นะ
ของเพิ่น
เห็นมุมเห็นมุมฟากฟากน่ะเพิ่นคือ
อืม เออฟากนั่นน่ะตะกี้เขาไปเสพไปหยังอยู่เบื้องเบื้องนั้นพุ่นล่ะ
โอ้มุมนี้ได้
เราให้ไส้เด้อเราให้ไส้ดินเด้
โอ้โอ้โอ้บ้านนี้บ่ได้แล้วแม่นบ่
เออ มันก็สิได้อยู่หั่นนะเออ
โอ้อันนั้นเป็นของอันนั้นอีกภาคส่วนหนึ่งเจ้าของหนึ่งโอ้
ของเออของอีกเจ้าหนึ่ง
เออเออเออ อันนึกว่าเพิ่นสิ จัดขยายวงดนตรีดนตรีหยังขึ้นมาบ่แม่นเนาะ
บ่สิม้างห้านนั้นออกเบิดมาตั้งอยู่พี่
โอ้
เออ
เอาเอาห่านห่านเข้ามาในอันน่ะพื้นที่ของเราเนาะ
เออเออ
อืม
นี่ กกคูณตัวนี้กับตัวนั้นก็เจ้าเอามาปลูกปีแล้วนี่
กกคูน
เออนี่
คูณ
เออ
คือบ่คือกก
คูณแต่ว่าตัวนี้คูณอเมริกาบ่แม่นคูณบ้านเฮา
โอ้ บ่แม่นคูนบ้านเฮาบัดออกเวลาออกดอกเด้ซะ
เออมันออกมาเป็นพวงคือกัน
โอ้
ปีปีนี้มันออกอ่ะนะพวงเดียวพวงหนึ่งสองพวงเออ
เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาเที่ยวชมยามดอกคูณออกเนาะ
ปีหน้านี่มันคือสิออกหลายว่ะปีหน้านี่
โอ้ โอ้โอ้
นี่
ทางมีเนาะ
อ่า
บัด
อ่า
ฤดูออกดอกนี่สิแม่นเดือนช่วงเมษาเนาะ
เออ เดือนหกเดือนหกต่อเดือนเจ็ด
โอ
มัน้ออก
บ้านคันบ้านเฮาแหละแม่นเดือนเดือนห้าพู้นได้น้อยเนาะ
เออเดือนห้าต่อเดือนหกบ้านเฮามันออก
บัดนี้ อาจารย์โครงการเพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนเพิ่นบ่
ดินบอกนี่สิเอา
โครงการ
มากอนี่เด้กอบน
เอออันนี้เพิ่น
ปรับหน้าดินแล้วล่ะเทคานซะก่อนเทคานอ้อมเบิด
อือฮึ
แล้วเราเพิ่นจะค่อยสิปู
อืม
โอ้
เออ นี่
อืมโอ้กว้าง
พันพันก้อน
กว้างสุดสายหูสายตาเนาะพื้นที่วัดบริเวณวัดนี่ก็ได้เอออันเจ้าเฮ็ดอันน่ะดูแลวัดนี่ประจำอยู่นี่ตลอดเลยบ่
เออ ห้าเอเกอร์ แม่ละแม่ละอยู่น้ำอาจารย์นี่ละ
เออ โอ้ โอเคโอเค
<laughs> มาซอยเพิ่น
โอ้ดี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 โดยโดย
อ่า อ่า
ดีใจเด้อที่ได้มาพ้อกันมื้อนี้นะ
อืม โอเค
ขอบใจหลายๆที่แนะนำให้รู้ทุกซอกทุกมุมพาพาทัวร์เนาะ
คือกันคือกันเออ อืม
พาไกด์เป็นไกด์พาพาทัวร์เบิ่งบริเวณวัดขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
เป็นเป็นเป็นคนแนะนำให้เข้าใจ
เออขอบใจหลายๆมื้อนี้โอเคเอาขอบใจอ้ายบาย
เออ อืม อ่าโอเคขอบใจขอบใจคือกันอ่า
บาย